หลับตา ฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาหนึ่งที
อ่าแล้วก็นำมาไล่ฟังวินิยายปรัมปรากันจ้า จะถือสาครูไม่ใหญ่กันนะ อารมณ์มันขึ้นนะ วันนี้ก็เป็นเรื่อง ปรโลกนิวส์ของ ท่านพระครูปลัดวันชัยศรีละวันโน โอ้วันเวลานี่ผ่านไปเร็วเหลือเกินนะ เห็นกันมาเห็นก็อยู่หลัดหลัดมาพัดพลาก บนเส้นทางถนนจากกุฏิของท่านผ่านประตูสามเนี่ย เคยเห็นท่านเดินหน้าตาสดใส อยู่ บ่อยๆตรงนั้นนะ อยู่ๆอ้าว ถนนเส้นนี้ไม่มีท่านเดินเนี่ยมัน มันก็รู้สึก เอาเรื่องทีเดียวเหมือนกันนะจ๊ะเพราะว่าสร้างบารมีกันมายาวนาน ถึงสี่สิบกว่าปีกับครูไม่ใหญ่เนี่ย แต่ส่วนตัวของท่านเองนั้นห้าสิบปี ครึ่งศตวรรษเพราะว่า เข้าวัดมาสร้างบารมีที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะก่อนครูไม่ใหญ่ มีบุญมากได้สร้างบุญได้พบเรียกคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร แล้วก็คุณยายทองสุขสำแดงปั้น แล้วก็คุณยายอาจารย์ของเราด้วยจ้ะ ได้สร้างบารมีตลอดแล้วก็ได้มาสร้าง วัดพระธรรมกายด้วย แล้วก็อยู่ปฏิบัติภารกิจอะไรต่างๆโดยไม่มี ข้อแม้ข้ออ้างหรือเงื่อนไขใดๆมีแต่ ครับพระผมอย่างเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็ลุยสะบั้นแห่แหลกเลย ท่านจะไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นกับท่านนะจ๊ะ ท่านก็จะไปคือปัญหามีท่านก็แก้ของท่านไปเอง งานท่านก็ทำบุญก็สร้างธรรมะท่านก็นั่ง เป็นปกติของท่านอย่างนี้ตลอด เวลาตั้งแต่ก่อนบวชจนกระทั่งบวชแล้ว อย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นชีวิตของท่านจึงงดงามมาก เราคงไม่ต้องทวนนะจ๊ะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ท่านออกจากกายมนุษย์หยาบ ด้วยโรคมะเร็ง แต่ว่า ไม่เจ็บปวดเจ็บปวดหรือ ทรมานนี่มันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะนะ ขนาดถอดสายแล้วยังไม่ยอมไป แต่ก่อนจากไปบอกชีตังเม พระเห็นองค์พระสว่างเห็นพระเดชคุณหลวงปู่ ยกมือพนมวางอกแล้วก็พนมไว้ที่เหนือศีรษะ แล้วท่านก็ชิตังเม ที่ท่านกล่าวคำว่าชนะแล้วเนี่ย ในสงครามของชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ได้ใช้กายมนุษย์หยาบสร้างบารมีทั้งในเพศคฤหัสถ์และในเพศสมณะ อย่างบริสุทธิ์บริบูรณ์เต็มที่เลย เมื่อกายมันจะผุพังลงไปมันก็ก็แล้วแต่มัน แต่ว่าท่านก็เอาหอบบุญกุศล แล้วก็บุญกุศลก็ส่งต่อไปถึงพระภายใน เห็นมหาปูชนียาจารย์ เพราะฉะนั้นจากโลกนี้ไป อย่างผู้ที่มีชัยชนะ ประดุจพระราชาที่รบชนะศึก ออกจาก แม่นแคว้นที่รบชนะแล้วนี่ สงครามชีวิตของท่านท่านรบชนะแล้วแม้ยังไม่หมดกิเลสก็ตาม แต่ก็ ปิดอบาย แล้วก็ ไปสู่สุคติโลกสวรรค์นะจ๊ะ แต่ตอนนี้ท่านยังไม่ได้ไป แต่ว่าออกจากกายมนุษย์หยาบใหม่ๆแล้วก็ ผ่านขั้นตอนไม่เป็นกายมนุษย์ละเอียด แวบไปเป็นกายทิพย์เลย นี่นะจ๊ะ แล้วก็พนมมือ ไหว้ กายมนุษย์หยาบที่ท่านได้อาศัยสร้างบารมี โดยเฉพาะได้ครองผ้ากาสาวพัส พูดง่ายๆภาษาชาวบ้านว่าท่านไหว้ผ้าเหลือง ที่ท่านอาศัยห่มครองในเพศสมณะสร้างบารมีจนวาระสุดท้าย หลังจากที่ท่านได้ลอยตัวขึ้นไปที่รัตนบัลลังก์เรียบร้อยแล้ว ท่านเทพบุตรใหม่ได้นำเทวรถของท่าน กลับมาที่วัดทันที แล้วก็ได้นำเทวรถไปวนรอบวัดหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่ ที่ท่านได้มีส่วนอย่างสำคัญในการสร้าง วัด และบริเวณพื้นที่ สองพัน ไร่ และมาดูสถานที่รอบๆวัดทั้งหมดแล้วท่านก็ได้นำเทวรถของท่านไปเวียนประทักษิณ รอบมหาธรรมกายเจดีย์ แล้วจึงหยุดเทวรถที่บริเวณลานธรรม หลังจากนั้นรัตนบัลลังก์ชั้นบนของท่านก็ได้ลอยลงมาที่พื้น ท่านเทพบุตรใหม่ก็เดินแบบลอยๆเข้าไปหาธรรมกายเจดีย์ ไม่ได้อยู่บนรัตนบัลลังก์ไหว้แบบ ที่ผ่านๆมา เดินลงมาเลยแบบลอยๆ เข้าไปหาธรรมกายเจดีย์แล้วก้มกราบมหาธรรมกายเจดีย์ พร้อมกับตรึกระลึกนึกถึงบุญต่างๆที่ท่านได้สร้างมาตั้งแต่ยังเด็ก ตั้งแต่มาเจอพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ยาจารย์นางสุข สำแดงปั้นของยาจารย์ ของเรานะจ๊ะมหารัตนวสิกาแทนของนกยูง แล้วก็ได้มาสร้างบารมีร่วมกับครูไม่ใหญ่ด้วย ได้บวชในเพศสมณะที่บริสุทธิ์ ได้สร้างบารมีเรื่อยมาจนหมดอายุไขได้ ท่านนึกถึงบุญนี้ด้วยใจที่ปีติเบิกบานในทุกบุญ หลังจากนั้นท่านก็ลอยตัวกลับไปที่เทวรถของท่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วท่านก็ได้นำเทวรถของท่าน ไปจอดอยู่ที่ท้ายสภาธรรมกายสากล บนถนนระหว่างสภากับมหาธรรมกายเจดีย์ อืม ตอนที่ท่านอยู่บนเทวรถ ในใจก็ยังปลื้มปิติในบุญของท่านอย่างต่อเนื่อง ในใจมีแต่ภาพขององค์พระ กับ คุณยายอาจารย์และก็มหาปูชนียาจารย์ และบุญบารมีที่ได้ทำมาในสมัยที่ยังเป็นมนุษย์กับหมู่คณะ นี่นะจ๊ะ กายของท่านก็ยิ่งผ่องใส มีรัศมีสีสันสว่างไสว หลังจากนั้นท่านเทพบุตรใหม่ก็ได้ไปร่วมงานสวดบำเพ็ญกุศลของท่าน ที่ศาลาจตุมหาราชิกา เมื่อวานนี้พระเดชคุณหลวงพ่อท่านตาชีโว ครูไปเรียกท่านเทศ ท่านบอกเวลาน้อยไปเพิ่งเทศได้ชั่วโมงกว่า ที่จริงท่านต่อเวลาได้นะ ต่อเวลาได้แต่ไม่มีใครไปกราบเรียนให้ท่านทราบว่า สามารถต่อเวลาได้ หลังจากนั้นท่านได้บุตรก็ได้ไปร่วมงานสวดบำเพ็ญกุศลของท่านก่อนที่จะมา เข้าโรงเรียนอนุบาลฝันวิฝันวิทยา นี่นะจ๊ะ ก็เข้ามา กราบคารวะพระเถระ ที่ท่านเคารพนับถือและสร้างบารมีร่วมกันมานี่นะจ๊ะ ท่านตั้งใจที่จะร่วมงานสวดพระอภิธรรมจนถึงวันชำระร่างของท่าน คือในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้ โดยใจที่ปีติเบิกบานผ่องใส เมื่อถึงเวลาที่พระสวด ท่านก็จะไปยืนแบบลอยๆอยู่ที่ฝั่งด้านหนึ่งของอาคารจัดงาน พอฟังสวดพระอภิธรรม แล้วก็โยอนุโมทนาบุญ ตอนที่มีการถวายผ้าบังสุกุล และถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ พอเสร็จพิธีแล้วท่าน ก็จะ ได้มองไปที่ญาติโยมทั้งหลาย ที่มาร่วมพิธีด้วยความปลื้มปิติในบุญที่ได้ทำ แล้วก็ ขอบคุณทุกท่าน ที่มาร่วมงาน นี่นะจ๊ะ หลังจากเสร็จพิธีสวดพระอภิธรรมแล้ว ท่านเทพบุตรใหม่ก็ลอยขึ้นไปบนเทวรถของท่าน และก็เดินทาง รีบกลับไปที่โรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เมื่อว่าเถระมาท่านเทพบุตรมาก็เดินแบบลอยๆผ่านมาตรงกลาง จากนั้นเทพบุตรใหม่ก็ แสดงคารวะในท่าเทพบุตรที่ภายในโรงเรียน แล้วก็นั่ง ฟัง เรื่องราว ในโรงเรียน จนจบด้วยความปิติเบิกบานในบุญ หลังจากนั้นท่านก็ได้กลับไปนั่งอยู่บนเทวรถแล้วก็นั่งสมาธิต่อ ท่านสงบเสงี่ยมมาก คือใจก็มององค์พระภายใน ท่านเห็นองค์พระชัดใสสว่างรวมถึงภาพของบุญต่างๆที่ท่านได้เคยทำ ซึ่งได้มาปรากฏให้ท่านได้เห็นและปลื้มปิติในบุญนั้นยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ เอ๊ะไม่ใช่ว่าการสั่งสมบุญนี่มันดีอย่างนี้นะ ทำให้ปิติทั้งตอนมีชีวิตอยู่แล้วก็หลังจากละจากโลกไปแล้ว ต่างจากบาปอกุศลกรรม ตอนมีชีวิตอยู่ก็ ไม่ปิติ ตายไปแล้วยิ่งเฉา อุปกรรมในอดีตของ พระครูปลอดวันชัยศรีลวัณโณ ฟังอยู่หรือเปล่าจ้า ในหลายพุทธันดรก่อนที่ผ่านมา ท่านได้เกิดในตระกูลของนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ที่ทำงานรับราชการต่อเนื่องกันมานานหลายรุ่น พอท่านโตขึ้นทางครอบครัว ก็ได้ให้ท่านเข้าไปศึกษาต่อ ในโรงเรียนนายทหาร และก็ได้เข้ารับราชการเป็นทหาร ในช่วงที่ท่านเรียนก็มีผลการเรียนที่ดีมาก จึงได้มีผู้ใหญ่ดึงให้เข้ามาทำงานในกองทหารราชองครักษ์ มีหน้าที่ดูแลหน่วยทหารซึ่งเป็นหน่วยย่อยหน่วยหนึ่ง ซึ่งเป็นกองทหารที่สังกัดอยู่ในเมือง ของหลายพุทธันดรนั้นนะจ๊ะ ท่านมีอุปนิสัยที่จะคอยกวดขันให้ ทหารลูกน้องท่านฝึกฝนให้พร้อมอยู่เสมอ และท่านก็เป็นคนที่รักลูกน้อง โดยหลังจากติดทหารในหน่วยทหารฝึกฝนอย่างหนักเสร็จแล้ว ท่านได้เห็นลูกน้องเหน็ดเหนื่อยท่านก็มักจะมีน้ำและอาหารมาเลี้ยงลูกน้องอยู่เสมอ ตัวท่านเองก็ได้อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับลูกน้องตลอด จนเป็นที่รักของลูกน้อง ทั้งที่อยู่ในหน่วยของท่านและทหารหน่วยอื่นๆรวมไปถึงผู้ใต้บังคับบัญชา เออชาติปัจจุบันนี้ท่าน มีปกติที่ไม่ชอบเห็นใครป่วยเนี่ย เนี่ยท่านก็จะไปหาโยกหายามา หมอนั้นหมอนี้สารพัด <laughs> ครูไม่ใหญ่เรียกท่านว่าเจ้ากรมแพทย์ นี่นะ <laughs> ไปเอายาจากเจ้ากรมแพทย์นี่ ท่านก็ไปหาอยู่หายา ทุกชนิดเลยเลย <laughs> สารพัด เขาเย็นเหนือก็เย็นใต้ รากไม้หัวโขน มีหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนอะ <laughs> ด้วยความที่มีผลงานดีและเป็นที่รักของทุกคน ท่านจึงได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งแล้วก็มีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น โดยที่ท่านได้รับมอบหมายให้ไปดูแลหน่วยคุมกำลังพล ทหารระดับกองพันที่อยู่ในเขตหัวเมืองชายแดน ในตอนที่ท่านได้มาคุมทหารที่เขตหัวเมืองนั้น ท่านก็ไม่ได้ละทิ้งการฝึกกองกำลังของท่าน การฝึกนั้นก็มีทั้งหนักบ้างเบาบ้างตามโอกาส แต่ตอนที่ฝึกหนักท่านก็ได้นำอาหารและน้ำมาเลี้ยงลูกน้องเสมอ <laughs> มีหลายๆครั้งที่ท่านได้สั่งให้ไปซื้อวัวเป็นๆจากตลาดเอามาทำอาหาร เลี้ยงลูกน้องในกองกำลังของท่าน ซึ่งกรรมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านมาเป็นโรคมะเร็งในลำไส้ ส่วนหนึ่งนะจ๊ะ ต่อมาได้มีข่าวของกลุ่มโจรกลุ่มใหญ่ที่คอยอาละวาด ปล้นฆ่าพ่อค้าและนักเดินทางตามแนวชายแดน หรือแม้แต่บุกเข้าปล้นหมู่บ้าน ทั้งหมู่บ้าน มีการฉุดกระหญิงสาวไปด้วย ข้าหลวงที่อยู่หัวเมืองนั้นก็ได้พยายามส่งคนเข้าไปจัดการดูแล และปราบปรามแต่ก็ไม่สามารถที่จะสืบหาตัวของโจรกลุ่มนี้ได้ หลายครั้งคนที่ส่งไปก็หายสาบสูญไม่ได้กลับมา ท่านข้าหลวงจึงได้ส่งข่าวขอร้องให้ทางทหารเข้าไปช่วยจัดการปราบปรามโจรกลุ่มนี้ด้วย เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกินความสามารถของหน่วยงานของทางข้าหลวงที่อยู่หัวเมืองนั้น ส่วนว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ท่านเทพบุตรไม่โปรดติดตามตอนต่อไป อืม <laughs>